เฮ้ย
Hold up.
อะไรวะน่ะรถบินได้ไงผมเจอแต่คนไทยบินได้อันนี้รถบินได้เป็นไปได้ไงก่อนมา ล็อกเลย ล็อกเลยนี่ไงล็อกแอดเลยนะครับผม
To the king, baby. Shout.
หนังภาคใหม่ก็เพิ่งออกไปนะเป็น Evil Dead Rise ก็จะไปดูนะครับผมผีอมตะผงาด แต่ ภาคนี้ไม่มีแอชนะไม่มี
What are you looking at, bub?
bruce campbell มาเล่นนะผมเสียดายมาก แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็จะเล่นอยู่ดีนะฮะ อย่าไปแคร์สิ่งใดบนโลกใบนี้อะไรวะ โอ้โห
This is Professor Raymond Knowby.
เฮ้ย
I am now certain that my recitation of the Necronomicon's passages
เกิดที่เดียวกัน3คน หมายความว่ายังไงกัน โอ้
has resurrected a Kandarian demon.
เฮ้ย โอ้โหแต่เฟรม
There is a map to the lost pages of the Necronomicon.
อย่าง ร่วงอะ
The pieces of this map are hidden nearby.
แล้วมาถึง มีผีเลยไง มาถึง
Find them.
Next one of you
มีผีเลยไง
even touches me.
นี่ตอนนี้ก็
Move.
อะไรอ่ะปืนอะไรวะเนี่ยซอกัน ไม่เอาครับเราอัพเฟียก่อนเลยนะครับความกลัว โอเคผีอยู่กับเราผีอยู่กับเรา ใจเย็นๆใจเย็นๆ บอกเลยว่า แค่แอช มีเลื่อยทุกอย่างก็จบ พูดเลยจริงๆถ้าเพื่อนแบบเล่นกันเป็นทีมนะ
Drinking these days?
ก็เราก็ ชนะได้นะครับ
Oh, well, I can make this work.
มีรีสักนิดนึง
Look at this.
ผมบอกเลยเรื่องนี้ไม่มี ash williams หรือก็คือไม่มี bruce campbell นะก็คือแบบ หนัง Evil Dead แม่งไม่สนุกอีกต่อไปเลยอะ ภาคซีรีส์หรือว่าภาคเก่าๆที่ผมดูนี่คือแบบชอบมาก 2013 ไม่มีแต่ก็ชอบ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ เฮียแกกลับมาเล่นเหมือนกันนะอยากให้ลุงแกกลับมาเล่นมากเลยเฮ้ย เมื่อกี้มาได้เพนมานะ โอเคไป ไปหาก่อนไปหาก่อนหา map หา map let's go อุ้ยรถ เอาว่ะ โอ้โห ขับดีไหมไม่ขับดีกว่า ยังไม่เจอแบบเลยเหรอเพื่อน เห็นมาตรงนี้กันนานแล้วนะ เจอแบบได้ละมั้ง
Gotta find me some more of these.
โอเคกูไม่ขับก็มีคนขับต่ออยู่ดี นั่นไงอยู่นู่นทำไมไม่เอาแล้ว อ้าวแล้ว โอเคเขาเพิ่งเก็บ เฮ้ย โหเลื่อยอะไรวะน่ะเดี๋ยวตรงนู้นมีรถ เลื่อยสีฟ้าเหรอรออะไรอะเลื่อยสีฟ้า เลื่อยฟ้าจริงปะเลื่อยฟ้าจริงเอา เพราะว่ารู้สึกจะมีแค่ผมที่ใช้ได้ป่าวว่าเลื่อย ไม่นี่มันมีแอดอีกคนหนึ่งนี่หว่า
Ooh, how I've missed these.
เฮ้ยสีฟ้าจริง โอเค ไม่ได้ใช้เลยแต่เอาเลื่อยมาก่อนแล้วกัน
<laughs> There's no stopping me now.
โหมี5เลย อัพเนี่ยเต็มเลยแล้วก็ฮิวโหเมลีอัพยันเต็ม ฟาดอย่างมันบอกเลย ตอนนี้ไปหาที่ไหนอีก อยู่ที่นี่แหละ แต่เราไม่รู้อยู่ไหน เอ้า
Your group now holds an additional piece of the map. Well played.
โอเคมีคนได้ไปแล้ว อัพอะไรดีวะ อัพเลือดแล้วกัน น้ำพูดถึงก็มาเลยโถ่เอ้ยรอตั้งนาน รอตั้งนานมา คำเก็ตซ้ำ มา โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวชิบหายแล้วเพื่อนโดนสิง โอ้ย โอ้ย เพื่อน เดี๋ยวปิงหรืออะไรวะ โอเคโอเคโอเคอย่างนี้ไม่ได้ละ มา เว้ยเลยมา
End of the line.
นี่ end of the line
This isn't just light, it's illumination
amulet ไม่มีเลยว่ะ
conjured.
ตอนนี้พอเราเก็บครบเราก็ต้องไป ยึดสักพื้นที่หนึ่งนะครับผม ตอนนี้เลือดเราน้อยมากเลย เสียงผีอยู่กับเรา โอ้ย ให้ได้หายกลัวก่อนได้ปะให้ได้ หายกลัวก่อนได้ไหมแป๊บนึง
Let's do this with the lights on.
มีอันหนึ่งโอเคใช้ เฮ้ย รถมาได้ไงวะน่ะ
Hello, gorgeous.
มาถึงก็ใช้เลย มาดิโหไกลเหมือนกันนะถ้าเป็นเล่นไป เพื่อนก็โดนสิงอีก ชนแม่งเลยผีก็ผีเหอะใดๆก็มา ไปรอเพื่อนด้วยมาเปิดเลย
Group has roused the lost pages of the Necronomicon,
อุ้ย
transmitting a psychic wave to all corrupted souls.
มาดิ มา
This one, the S.
Hold your ground.
Yeah.
Yeah อุ้ย ใจเย็นๆครับพี่น้องใจเย็นๆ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 
Bag.
ใช้ boomstick ดี กว่า
S-Mart's top of the line.
ปืนประจำตัวแอช เข้ามาไอ้หนู ผีก็ผีเถอะคนเดียวก็ได้ทำไมอะ เพื่อนเพื่อนไม่ต้องมีหรอกไม่จำเป็น แต่กำลังมาแล้วว่ะ ถือว่าดี เฮ้ย
Hold on.
อะไรวะน่ะรถบินได้ไง ผมเจอแต่คนไทยบินได้อันนี้รถบินได้เป็นไปได้ไงก่อนอุ้ยโอ้โหแม่งเสกบอสมาเลยเหรอเอ้ยยังไม่ใช่บอสนี่หว่า
That'll
มาดิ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 มาทำไม มันเป็นยังไง ฮะ
I call this one the ass. Yeah.
นี่มันเป็นยังไง
Hold on, gotta reload.
โอ้เฟรมร่วงจริงเฟรมอย่างร่วงเลย
Give me some ammo.
มีอะไรอีกไหมครับ อันนี้แอดเวอร์ชันอะไรวะน่ะทำไม skin มันไอ้นี่อ่ะ
Still swinging. Who's next?
เฮ้ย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  ถีบโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะจัดจัด เยอะเกินไปเยอะเกินไป
Now you see.
แต่เลื่อยเก็บหมดแค่นั้นแหละเลื่อยเก็บหมด
Next one of you trying to
เลื่อยเข้าไป
even touches me.
กูบอกแล้วไงว่าอย่าเลื่อยผิดเรื่องผิดเรื่องผิดเรื่อง มันได้ buff นี่หว่า ไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้ว
End of the line.
เดี๋ยวแป๊บกระสุนก็หมดอีก อุ้ยมาเถอะมาอุ้ยกระตุกเลยเป็นไงล่ะ นี่ไงบอกแล้วมีเลื่อยกวาดเรียบโอ้โหกระตุกเอ้ย ไม่ได้การแล้วเดี๋ยว บัฟก่อนบัฟก่อน อย่า โอ้ย ถีบ ไม่สนเป็นผีที่ไม่สนใจกูเลยสักนิดนะ สนใจกูสักนิดนึงเถอะ มาดิอย่างนัว โคตรอ้าว ไม่ใช่มึงดิผิดคน เอาแต่โอเค finish ไปก่อนแล้วกันโอ้ยโดนหลอกซะด้วย โดนหลอกซะมา
Your team has secured the lost pages of the Necronomicon,
โอ้ โอ้
exceeding my expectations.
โอ้ ไม่มีกระสุน boomstick เลย no ammo เลยเพื่อน งานงอกละ โคล่าเอามา อุ้ยอัพอะไรอีกดีวะเนี่ยเลือดเต็มแล้วอัพ shield แล้วกัน โอ้เราไม่มีกระสุน boomstick เลยว่ะเชี่ย ถีบนี่มาดิ ฆ่าแม่งเลยมา
Next one of you primates
มา
even touches me.
เอาเข้าไปกันแล้วเฮ้ย เหลือแค่เรา เพื่อนเหลือแค่เรา ซ้อนไหมพี่ มันน่าซ้อนไปละ เอ้าอยู่นี่กันเนี่ยว่ะโถยังไม่ไปเราก็อุตส่าห์รีบ เฮ้ยรถแม่งเสกมาเองแล้วนานไง อุ้ยจะเปิดกล่องจะเอา ทิ้งอะไรมันชื่ออะไรวะที่อัพ skill มี2อันอัพอะไรดีโหชิลไปเลยก็ได้มั้ง เต็มเรียบร้อย เปิดก่อนเลยแล้วกันไม่แคร์ด้วย เปิดเลยมา
The group has begun to collect the Kandarian dagger,
เอาเชี่ยกับดัก
initiating a period of battle against the dead. Remain close to ensure its collection.
เฮ้ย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  เฮ้ยขับรถเข้ามาเลยเหรอ ผีก็โดนสิงอีกเอ้ยไม่ใช่โดนสิงโดน buff อีก
The ash again.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โดน buff จริงๆด้วย โอ้ยเดี๋ยวแย่ละแย่ละแย่ละ กินก่อนนี่แหละกิน แค่กด buff skill ผีก็ไม่โอ้ดูด้าน ล่างเลือดผมดิ
Next one of you primates even
แบบ buff อย่างเยอะเมื่อกี้ buff โคตรเยอะเต็มไปหมดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ นี่ไง มาเถอะเดไดก็เดไดเถอะผีก็ผีเถอะมาอีวิวแอด เดี๋ยว โอ้โห จะยิงปืนเท่ๆกระสุนหมดครับ ดีถือว่าดี มันไม่โดนไม่โดนทำอะไรก่อนโอ้ร่วงเลยครับลงมาดิลงมาปะล่ะ ผมไม่กล้าลงหรอก ใจอ่อน แป๊บแป๊บแป๊บ เฮ้ยชิบหายยังไม่ได้ มันจะเอาเราตายมันจะเอาเราตายอันนี้แย่แล้วอันนี้แย่แล้วคิดก่อน โอเค โอเค เอา amulet ด้วยต้องใส่ amulet ต้องเพิ่มเกราะ ผีก็ผีผีว่าผีเหอะมาดิ มาดิโอ้โหโอ้โห โอ้โหผีมันทำไมผีสมัยนี้มันตีแรงแรงวะมา End up the line Let's go ยื้อให้ถึงที่สุดก็พอมาดิ ถามคุยอะไรสัตว์มาดิมาปะล่ะ แค่นั้นเลยถามแค่นี้แหละ เพิ่มเกาะก่อน เกาะเต็ม บอกเลยแค่เกาะเต็มทุกอย่างก็ฟิน หมดยัง มาอีกได้นะครับ ถ้าไม่เข็ดเอาฮะนั้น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 มาดิ มาดิโอ้โหหูอื้อตอนนี้หูอื้อหูอื้อจัด หูอื้อจัดอื้อจัดโอ้ปืนไม่ค่อยแรงเลยไม่ได้อัพปืนเลยนี่หว่า เดี๋ยวอัพนะเดี๋ยวอัพ ไอ้วิ่งไม่เท่าไหร่ไม่จำเป็นเท่าไหร่ไม่ มาได้ แล้วครับกล่องม่วงกล่อง
You are in possession of the Kandarian dagger.
ม่วง
Many have perished protecting this artifact.
อุ้ยอะไรอะ อะไรม่วงหน้าไม้ม่วงใครจะเอาก็เอาเลยไม่ใช่หน้าไม้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Both the lost pages and the Kandarian dagger have been collected.
โอ้ปืนอะไรวะ เฮ้ยมาจากไหนฮะ มาจากไหนก่อนมาจากไหนก่อน มาจากไหนก่อน มานี่มึงอะมึงกับอุ้ย
One by one.
มึงกับกูได้มึงกับกูได้แค่นั้นแหละกับกูได้นะได้นะตายโอ้ย เอาโหจัด ชักกระสุนยิงแต่หมด
Next one of you primals
นี่ไงเลื่อยปาดคอไปเลยโอ้
even
โหมันจะเท่อะไรขนาดนี้บอกแล้ว
touches me.
ในโลกของหนังนะ มันไม่มีใครสู้ผีแล้ว เท่าแอดแล้วเอาจริง คนบ้าอะไรแขนขาดแล้วเอาเลื่อยมาใส่ โคตรเท่ขึ้นได้ปะ อ๋อขึ้นไม่ได้ โอเคอย่างน้อยกระสุนเพิ่มมาหนึ่งถือว่าได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ตัวเต็มแล้ว ทิ้ง F ไป ค่า The Dark One กัน เอาเพื่อนโดนสิง เดี๋ยวเอาหายแล้ว
Somebody shot.
อะไรวะ จะหายก็หายเลยเว้ย มึงมาสิงอีกแล้วไอ้ส้นตีน โอเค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 ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ ไป let's go ช่างมันช่างมัน โอ้โหแม่งสิงรถอีกนั่นไง โอ้ย งานงอกแล้วเลือดน้อย โอ้ย ต่อยหน้าผีแม่งเลย มาดิ ขอ finisher หน่อยเถอะ มา เอาชิบหายแล้วโดนสิงานงอกแล้วเพื่อน งานงอกแล้วเพื่อน โอเค ขอบพระคุณ เฮ้ย ผีออกไปแล้วไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยจะโดนพ่อตัวเองถีบซะแล้วเมื่อกี้
Some ammo. Help a friend out?
ไม่มียากินเลยว่ะมียากินให้ปะ ไม่น่ามีอยู่แย่แล้ว โลกก็มีแค่นี้งานงอกละของไม่เต็มว่ะ ที่พึ่งได้ตอนนี้คือมีแค่ skill แล้วล่ะ เดี๋ยวเอา The Dark One ก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งมายุ่ง เฮ้ย ผีเยอะเกินไปผีเยอะเกินไป มา finish แม่งเลย เลื่อยกระดูก นี่ไงบอกเลยถ้าเป็นเดไดนะ หมายถึงว่า ถ้าเป็นเดไดแบบสิงคนนะ
I call this one
สนุกกว่านี้อีก
yeah.
มาโอ้ผีเยอะจัดโอ้ผีเยอะจัด เยอะจัด
Back.
โอ้ถ้าเป็นเชิญแม่งเท่อยู่แล้วจริง โอ้โห โอ้โห มา ต่อไปมึง ต่อไปมึงโอ้ย Dark One จีมันจีมันทุกคน ไอ้นี่ก็ยุ่งเยอะจริงๆเลย เฮ้ยมา กลายเป็นหนังสือในโคโนเป็นคอนแล้ว
Protect the Necronomicon with your life.
โอเคปกป้องหนังสือ อย่าให้มันทำลาย
It's the only way to end this nightmare.
ได้แค่นั้นแหละ
Next one of you primates
นี่
even touches me.
เฮ้ย ใครเป่าปีวะ งานงอกแล้ว มันเอาเป่าปีไว้ด้านบน โอเคเพื่อนกำลังไป เดาว่าเพื่อนจะไปจัดการอยู่ โอ้โหของอะไรหล่นเต็มไปหมดโคตรนัว เยอะเกิน ถ้าจะดูขนาดนี้ก็ finisher กลางดงผีไปเลยนะครับกลางนัวๆไปเลยฮะ ถ้าจะ เดี๋ยวไม่ได้ละกินน้ำก่อน
Guys, need help here?
มา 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 เฮ้ย จะตายแล้วโอ้โหทำไมผีมันเยอะจังวะออกมันได้ buff ด้วยนะวะ
Back and back.
หาแล้วต้องปกป้องเอ้ยหนังสือจะพัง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  หนังสือจะพังไอ้เชี่ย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  มาตายดิโอ้โหไม่ไหวว่ะ เรียบร้อย โอ้ my god แพ้ What the fuck
I am truly sorry for the devastation I've caused.
ที่ 2ครับผมที่ 2นะ
Failure to close the rift
คะแนน 16,000
is not your burden to bear.
Oh my god Basic Kill 39
It is simply the end.
เยอะอยู่ Finish โอ้ Finish 25 เยอะสุดแล้วเนี่ย Healing Given โอเคได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ผมมาตาตอนจบอะดิ ซึ้งจัดเลย